สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ประชาธิปัตย์ยังกลัว บางพรรคใช้อำนาจรัฐ เอื้อเลือกตั้งซ่อมสสใต้ จี้กกต.ลงดาบ ประชาธิปัตย์อัดผู้มีอำนาจ หยุดใช้อำนาจรัฐ เอื้อเลือกตั้งซ่อม จี้กกต.จัดการผู้บริหารพรรคหนึ่งหาเสียงสัญญาว่าจะให้ เข้าข่ายผิดกฎหมาย จัดเวทีใหญ่ชุมพรสงขลา สิบสี่ มกราคมนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะผอ.การเลือกตั้งประสานงานส่วนกลาง กล่าวถึงการเลือกตั้งซ่อมในเขตหนึ่งชุมพร และเขตหกสงขลาว่า ขณะนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการรณรงค์หาเสียงทั้งสองเขต พรรคจะจัดเวทีปราศัยในวันที่ สิบสี่ มกราคม พร้อมกันทั้งสองเขต โดยมีแกนนำพรรคไปร่วมปราศัย เช่นเวทีที่จังหวัดชุมพร จะมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรค นายบัญญัติบรรทัดฐาน กรรมการสภาที่ปรึกษาพรรค นายไตรรงค์สุวรรณคีรี อดีตรัฐมนตรี ร่วมขึ้นเวทีปราศัย นายราเมศกล่าวต่อว่า พรรคการเมืองบางพรรคยังใช้อำนาจแทรกแซงเจ้าหน้าที่ของรัฐในพื้นที่ เพื่อบังคับข่มขู่ทางเจ้าหน้าที่รัฐและครอบครัวให้เลือกผู้สมัครของพรรคตนในทั้งสองเขต ซึ่งเราจับตามองอย่างใกล้ชิด ส่วนที่มีสสของพรรคหนึ่ง ซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคขึ้นปราศัยที่จังหวัดสงขลา โดยปราศัยในลักษณะสัญญาว่าจะให้ชัดเจน ซึ่งตามพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสาม ห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนน ด้วยวิธีสัญญาว่าจะให้ เพราะมีการพูดชัดว่าหากเลือกผู้สมัครในวันข้างหน้า จะดูแลประชาชนในเรื่องเงินทอง เพราะมีเงินเรื่องนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.สอบสวนได้ทันที เพราะมีข่าวปรากฏอยู่ทั่วไป และวินิจฉัยไม่ยาก เพราะผิดกฎหมายชัดเจน หากไม่ผิดแสดงว่าต่อไปก็พูดจาในลักษณะว่าจะให้เงินในวันข้างหน้าได้ เพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์ ดังนั้นต้องฝากความหวังไว้กับกกต.เพราะการได้มาซึ่งประชาธิปไตยสุจริต ทุกคนต้องช่วยกันนายราเมศกล่าวต่อว่า ส่วนที่มีคนปราศัยว่าให้เลือกชาติตระกูลดี และมีเงิน ต้องยอมรับว่าประชาชนในพื้นที่เขตหกสงขลา มีความรู้สึกกับเรื่องนี้มาก การใช้เรื่องชาติตระกูลและความร่ำรวยมาพูด เสมือนดูถูกประชาชน แบ่งชนชั้น นี่คือความปวดใจของประชาชน ถ้าเป็นแบบนั้น เชื่อว่าลูกชาวบ้านอย่างนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีทางได้เป็นสส ไม่มีทางได้เป็นนายก คนรวยที่บอกว่าเข้ามาจะไม่โกง มีมากมายที่เข้ามาแล้วโกง สุดท้ายแม้แผ่นดินก็ไม่มีอยู่ ซึ่งพรรคมั่นใจในเขตหกสงขลา และเขตหนึ่งชุมพร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ